เออมาแล้วมื้อนี้ได้มาได้มาอีกแล้วครับมื้อนี้
อืมเอาอีกแล้วมีแล้วนี่
นี่ เนื้อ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 
อืมนั่น
นี่นี่
ซอยจุซอยจุ
เออซอยจุ
อืม
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อมานำกันเด้อ
อืม
นี่มีมีเราเราเสือน้ำนี่ตั้งอยู่นี่เห็นไหมนี่
อืมคือเก่าคือเก่า
เออคือเก่า
ต้ม ต้มปลาน้ำเนี่ยนี่
เออต้มต้มปลากันมีเด้อ
ตับหวานก็มี
ตับหวานกันมี โอ้ นี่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 อีอีหยังเกินยังไง
ขนาดนะไอ้
ฮะ
เกินอีหยัง
ไอ้สามพันกีบ
หาปี
ตะ อีหยังอะ
สามพันกีบ
สามันกีบมันมันผักขี้ริ้วบ่
สามพันกีบ
เออพาขี้เร็วเลย
โอ้หุ่นหุ่นหุ่นผักขี้ริ้วอยู่หุ่นเด้อ
อืมพาขี้เร็วอยู่
อันนี้สามพันกีบ
เออ นี่นี่ผักขี้ริ้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมานำกันนี่มาแซ่บๆนี่นี่
เออ แก้วคม
เจ้าขม
เสือคือเก่า
นี่เสือเสือคือเก่าคือเก่ามองเก่าพร้อม
เบื้องนี้นี่นี่
นี่
นี่นี่นี่เบื้องนี้
นี่ต้มป้านี่เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มามามาแสบน้ำกันมื้อนี้
เอาทั้งคุณเข้าไปตัก
มันมีคนถึงเลขดอกให้ไปกินซื่อๆ
อืมกินซื่อ
เออกินซื่อๆเออ
กินดิบ
กินดิบๆบ่อยากตายอย่ากินเด้อ เออ ของแสบบ่หูหูงูนี่
คุณท้ายเอาไอ้คุณทั้งเทิงพี่โยนเหรอ
บอกได้ไหมอัน
เออ
โลกสวยหนี้ไกลได้ถึกตีนมันคือถึกเลขได้เลย
เออ นี่ ตับ ตับ
ๆเห็นบ่
มาเด้อมาเด้อ
นี่เห็นเหรอ
อืม
มาเด้อ นี่กำลังนี่อ่ะ
เดี๋ยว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 
เออนี่จัดเบิ่งอ่ะ
โอ้
ปึ๊บ
โอ้ยตอนน้อยฮะ
ปึ๊บ
ฮะ
ปึ๊บต่อหน่อย
โอ้
ปาด
ย แซ่บ
โอ้ย
ออกชื่อได้นะ
เออมามา
อืม
คุณคุณมาเลยคุณนะเอาเอาตอนคุณ
อ๋อ
อ่ะคุณ
ว่าจะได้ตับนะ
เอา
จับบ่
อะไรก็ได้หมดนั่นแหละ
โอ้ยเข้มดิเจียวก็ได้
เนี่ยโยน
เบ๊บ
อืม
เออนี่เห็นปะ
โอ้
ปาดตะแซ่บถู
เอาไม่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันอยู่นี่ อยู่ ไอ้
สดบ่คุณ
ซอยบางป้า
เรื่อง
เห็นป่ะเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้คำใหญ่แต่ว่า
โอ้ คักดี
ปืด ตึบเอ้
โอ ย
อยกโป้นี่เจ้าเรา
โอ้ยเอ
เออเออ
อแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
อืม
ว้าปุ่นคนหลายคักคนนี้
อืม
มีอดผู้สาวเด้อนางตึ้งตึ้งเฮือนปุ่น
อืม
เต็มเลย อ่ะ
ขาว
ผมป้ากับมี่ มาเด้อมาเด้อท่านี้ละ
เออ